ไปอย่าไปตรงทุ่งหญ้าไอ้ตรงที่มันสว่างสว่างไปไม่ได้นะ เออ มันน่ากลัวมันไม่ใช่ที่บ้านเราโน่นน่ะ ตรงนั้นเขาปลูกข้าวโพดโน่นตรงภูเขานั่นน่ะ ตีนเขานั่นน่ะ ในบ้านเราใกล้จะหมดแล้วบ้านเราจะสุดตรงนู้นน่ะ ฮะ เออ โอ้เด็กดีว่ะ แม่มีเพื่อนเป็นแมวเว้ยเออ มาเดินเล่นได้ตรงนี้ อ่ะ คุยอะไรล่ะ มาเมา เมา โอ้ยนี่นี่ นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ปะ อันนี้ไหม นี่แล้วเอาขนอะไรเนี่ยขนนกนี่อัน ขนนกเนี่ย ขนนกนำโชคไหมเนี่ยหืม ขนนกนำโชคไหมเนี่ย หืม ไปเดินไป เก็บเอาขนนกก่อน สวยดี คนอะไรมีเพื่อนเป็นแมวบ่ ฮะคนอะไรมีเพื่อนเป็นแมว ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าฉันจะมีเพื่อนเป็นแมวเนี่ยฮะ <laughs> ต่อไปก็คงจะเป็น ต่อไปก็คงจะเป็นหญิงชรา ในป่ากับเหล่า แมวทั้งหลาย <laughs> ใช่ไหม ต่อไปในอนาคตอันใกล้ สิบกว่าปีก็เป็นหญิงชราแล้ว อีกยี่สิบปีเป็นหญิงชราแล้ว อืมอืมอืมหงายท้อง ไปเดินไปหาเพื่อนเพื่อนไปไหนไปดูไปดูน้องน้องนุ่งไปไหนน้องนุ่งเรา ไม่มีเห็ดให้เก็บเลย มาเดินป่าคุยกับแมวเฉยๆ น้ำเหมียวเนาะ ออกบ้านแก้ง่วงไว้ ถ้าอยู่ในบ้านก็ง่วงนอน มาเร็วๆมาเยอะๆมาเยอะๆไปเลยวิ่งเลยวิ่งเลย ไหนไปไหนอีกเพื่อนน่ะ โอ้ยสนุกสนานเลยพ่อดูคลิปตลอดนะพ่อเราดูคลิปนะ เออเขาก็จะดูลูกเขาเนี่ย โอ้เธอมีเพื่อนเยอะแยะเลยพ่อบอก เธอมีเพื่อนเยอะแยะเลยมีเพื่อนเดินป่าเยอะแยะเลย มันไม่มีเห็ดน่ะพี่น้อง <laughs> อันนั้นไงไอ้ดำตัวหนึ่งน่ะ มาเยอะๆมาเยอะๆโอ้มาเยอะๆมาเยอะๆนั่นดำน่ะตาเลี่ยมแม่งๆอยู่นะ <laughs> ไอ้ ไอ้ ไอ้นอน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 เร็วทำไมหนูอ้วนจังล่ะไปกินข้าวมาเหรอเนี่ยฮะ กินข้าวมาเนี่ยเลยท้องพุงเลยท้องพุยเลย เออเออหงายท้องหงายท้องหงายท้องโชว์แม่เหรอ จ้า จ้าจ้า มามา มามา เนี่ยมาบ้านเรานี่ปลอดภัยเข้าใจไหม เนี่ยกว้างเกือบยี่สิบไร่เนี่ยวิ่งเลยแต่ถ้าออกเขตบ้านเรานะหนูจะไม่ปลอดภัยนะ เข้าใจไหม นี่กลางวันเล่นได้แต่ถ้ากลางคืนนะเข้าไปใกล้ๆบ้านแถวนี้มันมีไอ้นั่น อันนี้ก็บ้านเราแต่ว่ามันมันเดินไม่ได้กลางคืนน่ะมันอันตรายเข้าใจไหม มันมีหมาจิ้งจอกเยอะเลย มันไม่หมาจิ้งจอกเยอะเลยนั่นไงไอ้เหมียวน่ะ อืม จะเอ๋กันน่ะ ไปเลยไปเลย ไอ้ยายเหมียวเหมียวเฮ้ย อ้าว เฮ้ยไอ้นั่นมันมาจากไหนไอ้ดำ ใครน่ะ ดำเหรอดำอย่ามาทำร้ายเขานะดำนะ โอ้ไอ้นั่นก็ หนึ่งในตองอูเหมือนกันไปเร็วเข้าบ้านเราเร็วไอ้ดำมันจะไล่เอาเร็วๆเหมียวมา เฮ้ยเฮ้ยมันหลายกลุ่มเว้ย อันนี้ลูกแม่นะนี่ลูกแม่นี่รักกันนี่ห้าหกตัวไอ้ไอ้ดำไอ้ดำอย่ามาทำร้ายคนอื่นสิแม่ไม่ให้กินข้าวด้วยนะ ออ ดำ ดำมึงอย่ามาไล่เขานะดำเหมียวมาเร็ว มาเร็วไอ้เหมียวมันจะไล่นะไอ้ไอ้ดำมันจะไล่นะ ไอ้ดำมึงไปนอนเลย ดำมึงไปนอนเลยดำไปนอนเลย ไปนอนเลยดำน่ะ ดำมาทำร้ายเขาเหรอมามีดูก่อนใช่ดำไหม ไม่ได้กระจกไม่ได้เอาแว่นตามา ดำหนูเป็นใครอะลูก หนูเป็นดำไหม ไม่รู้เป็นใครเป็นใครทีนี้มันก็ ชนิดเดียวกันหมดเลย อย่าไล่กัดนะแม่ไม่ให้กินข้าวนะ เอออย่ากัดกันนะลูกนะ แต่ถ้าเป็นแมวเราเขาไม่กัดกันนะเขาจะอยู่ร่วมกัน แม้จะยี่สิบสามสิบตัวเขาก็ไม่ไล่เขาไม่กัดกันนะแต่ถ้าเป็นแมว แมวจร ที่อื่นมาพัด มาอย่างนี้เขาก็จะ จ้ามานี่มา เร็วๆวิ่งมา วิ่งให้เร็วเลยไอ้ดำมันจะไล่เร็วๆเร็วๆ มาหามามีมาลูกมา ไปขึ้นไปบ้านเราเร็ว ไอ้ดำมันไล่เพื่อนเว้ย ไม่คุยกับไอ้ดำแล้วไอ้ดำมันไล่เพื่อนเว้ย ทำไมมันไล่เพื่อนล่ะไอ้ดำอ่ะฮะ อืม ไปแล้วเข้าบ้านเรา ไปเข้าบ้านเรา ไอ้ดำมันด่าเรานะ มาเร็วๆลูกมาเมียวเมียว มาหามามีแล้วเมียวแล้ว เมียว มาเร็วๆ